โรงเรียนวัดสระบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนวัดสระบัวในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนวัดสระบัวมีผลงานดังต่อไปนี้ 1. ผลการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพด้านดนตรีและนาฏศิลป์ โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถและความสนใจด้านดนตรีและนาฏศิลป์ จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท จึงส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับประเทศในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ดังนี้ 1. รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวซอด้วง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวซออู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวจะเข้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 4. รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงออ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และ 5. รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันวงเครื่องสายผสมขิม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อีกทั้งโรงเรียนวัดสระบัวยังได้ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านดนตรีและนาฏศิลป์ให้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่ชุมชนจัดขึ้น อาทิเช่น โรงเรียนวัดสระบัวได้รับเกียรติเป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนพุทไธสง 1 ในการนำนักเรียนเข้าร่วมแสดงในโครงการส่งเสริมและจัดนิทรรศการศิลปะร่วมสมัย สืบสานตำนานชีวิตสองฝั่งลุ่มน้ำสะแทดด้วยศิลปะร่วมสมัย ประจำปี 2566 ณ บึงสระบัว อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นต้น 2. ศูนย์ดิจิทัลชุมชน โรงเรียนวัดสระบัว ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานที่ตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชน ซึ่งเป็นศูนย์ที่ให้บริการด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีดิจิทัล ในการเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย เพื่อให้บริการแก่ประชาชนทุกเพศทุกวัย ส่งผลให้นักเรียน ประชาชนในชุมชน สามารถเข้าถึงข้อมูล การศึกษาหาความรู้ สื่อ และบริการต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การระดมทุนทรัพย์จัดสร้างป้ายโรงเรียนใหม่ ทางโรงเรียนได้จัดทำผ้าป่าศิษย์เก่า ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรในสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทุนทรัพย์ ทำให้วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างป้ายโรงเรียนบรรลุผลตามเป้าหมาย 4. การมีส่วนร่วม โรงเรียนวัดสระบัวได้ดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับวัด ชุมชน หน่วยงานราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาและขับเคลื่อนไปด้วยกันอย่างยั่งยืนดังนี้ 1. โครงการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจาริณีภาคฤดูร้อน ณ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งที่ 64 2. โครงการต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา และกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแวง 3. การปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแวง ผู้นำชุมชน และชาวบ้านในเขตตำบลบ้านแวง 4. โครงการจิตอาสา หน่วยพระราชทาน และหน่วยประชาชนจิตอาสา กิจกรรม จิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน และ 5. กิจกรรมรณรงค์ฟันสะอาด เหงือกแข็งแรง โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านแวง กลุ่มงานทันตสาธารณสุข ซึ่งจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนและชุมชนผสานความร่วมมือช่วยกันขับเคลื่อนพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันอย่างยั่งยืน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน จะร่วมพัฒนาโรงเรียนให้มีความเจริญก้าวหน้าและมีคุณภาพ ขอบคุณค่ะ